หนูหิ่นอินเตอร์ ตอน หนูหิ่นอินฮักแท้แซ่บหลาย โอ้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 ยใจน้องสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ เพิ่งฮักผู้บ่าวเป็นกรรมเป็นเวรเฮ็ดให้จากไกล เข้ากรุงมาหาเงินใส่ทิ้งอ้ายให้เลี้ยงควายคนดีอีอีเอียว ฮิแปลงเพลงไอ้ไผ่พงศธรค่ะ
ค่ะ
หนูหิ่น เดี๋ยวเที่ยงนี้ไปห้างกับฉันหน่อย จะไปซื้อของ
ไปซื้ออีหยังคะ
ก็หลายอย่างอะ พวกขนม นม ของใช้ส่วนตัว ผู้หญิงผู้หญิงอะ
หนูก็อยากได้ของใส่ผู้หญิงคือกันเด้ค่ะ
ได้ ฉันซื้อให้
โอ้นมจืด นมเปรี้ยว นมถั่วเหลือง นมพองมันเนย นมผสมคอลี่เก่ง <laughs> สารพัดนม กินบำรุงอีหยังกันนักกันหนาคะ ที่มีอยู่นี่ยังบ่พออีกเหรอคะ
ทะลึ่ง เพราะดื่มนมฉันถึงได้โต แข็งแรง และฉลาด ไม่เตี้ยไม่ซื่อบื้อเหมือนใครบางคน
ห่วย จังใดคือเลี้ยวขวามาใส่หนูจังสี่น้ออุ้ย เดี๋ยวค่ะ ซื้อนั่นให้หนูแน่ค่ะ สักกระปุก
ไรหรอ ครีมหน้าเด้งเหรอ
บ่แม่นค่ะปลาแดกบองค่ะโอ้น้ำพริกตาโยง เอาไปลองเบิ่งจักปุก ฝีมือสิดีคือตลกบ่น้อ
โฆษณาให้เขาฟรีๆเลยนะ ตาโย่งน่ะ
อืมแซ่บใส่ได้เลย ลองบ่คะ
หึ ไม่ทานปลาร้า อย่าเอามาแกล้งถาม เอาไปกินไกลๆ
ไปหาผักมากินกับดีกว่า บักทั่วบักแตงผักกาดตีนหมีหินหินอ้า คือสีแซบนี่ถ้าได้ปลาแดกบานหน้าฮีมาเฮ็ดแจ่วบองคงต้องแซบกว่านี้แน่เลย <laughs> หากคำว่าฮักของเฮาเขียนด้วยกระดาษ เจ้าเหตุมันขาด ก็คงบ่เจ็บปานใด
หนูหิ่นหนูหิ่น
อ้าวสาวดอน
แม่เฮาฝากปลาแดกตอนมาให้เฮาเลยเอามาให้โตคนละครึ่งเนาะ อะ
โอ้อาสุดยอด เมดอินบ้านนาฮีขอบใจหลายๆเด้อ ดีใจแห้งปลาแดกของเฮาเบิดพอดีเลยโชคดีมาต่อชีวิต <laughs> ฮิปลาแดกคือชีวิตฮ่า
ปลาแดกคือชีวิตฮ่า
หนูหิ่น ทำอะไรอ่ะ กลิ่นหึงเชีย
เฮ็ดแจ่วบองค่ะ พอดีน้ำพริกตะโยงเบิดพอดีอีก สาวดอนเอาปลาแดกตอนมาให้เลยได้เฮ็ดแจ่วบอง
ยีเหม็น
เอ้าหอมสิตายมาว่าเหม็น
ทำเสร็จแล้วใส่กระปุกเก็บกลิ่นให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้กลิ่นออกมารบกวนนะ
จะค่ะหูแล้วค่ะ
อะ ใครมาหนูหิ่น
คุณมิวก็ไปเบิ่งติค่ะ หนูบ่ว่าง
เอ๊ะ ไอ้นี่
โธ่คุณมิวคะหนูมีกินปลาแดกครึ่งขนาดนี้ เกิดเป็นแขกคนสำคัญบ่อายเขาติคะ
เออเออ ไปก็ได้ รีบๆทำเข้า อ๋อ ปิดครัวให้มิดชิดด้วย
ได้ค่ะ ฮิฮิขึ้นมิวนาฮัก ใส่ง่ายอีหลี ก็หนูเป็นคนใส่นี่คะ ฮิฮิ
ฮัดชิ่วใครนินทา
ฮายสวัสดีครับ
อ๋อ พี่ทองนะเอง เชิญข้างในค่ะ
หึ กลิ่นนี้
จนได้ ฮึ ไอ้หนูหิ่นสิคะ ทำปลาร้าสับ
หอม น่าทานน่าอร่อย
อ้าว ซะงั้น ตาย ลอยตามกลิ่น น่าเกลียดจริงๆ
หอมอ่ะหิว จ๊ะเอ๋หนูหิ่น
อ้าว พี่ทอง
กินด้วยดิได้ไหมจ๊ะ
อ่าได้สิคะ
แต่ว่านั่นมันปลาร้าสับนะคะพี่ทอง ทานปลาร้าเป็นเหรอคะ
อ่าทานสิครับอร่อยดีเมื่อก่อนไม่ทานแต่พอได้ลองแล้วก็ชอบคุณมิ้วไม่ทานปลาร้าเหรอครับ
อะ
คุณมิวบอกพี่ทองไปสิคะ ว่าคุณมิวกับท่านปลาร้าได้คนฮักกันต้องรสนิยมเดียวกันได้ค่ะ
ก็ฉันไม่กินนี่
แกล้งบอกไป คุณลูกหนู พี่กิฟพยาบาลบีเขาก็กินปลาร้ากันทุกคนเลยนะคะ คู่แข่งนะคะ หนูทำสุกค่ะ
อ๋อ มิวก็ชอบทานเมนูใส่ปลาร้าค่ะ
<laughs>
นั่นเลยค่ะ เป็นบทพิสูจน์ฮักแท้
รักอะไร ฉันแค่ไม่อยากให้ใครมาว่าฉันน่ะ เป็นไฮโซ หัวสูง รังเกียจอาหารไทยอะ
ค่ะ ตามใจค่ะ
เสร็จแล้วยังจ๊ะหนูหิ่นพี่ทองหิวแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูแบ่งแจ่วบองไปพัดให้สุกก่อนค่ะ
เร็วๆเลยนะ
เสื่อนค่ะ หนูหินโภชนา ขอชิมแจ่วบองโน่นหินแฮรสแซ่บ อ้าว แซ่บหลาย แซ่บหลาย พอกินปลาร้าก็เธอบอกว่าแซ่บหลาย แซ่บหลาย พอกินปลาร้าแล้วเธอบอกว่าฮักหลาย เสื่อนค่ะ มีผักเลยค่ะ แตงกวา ถั่วฝักยาว บะเขือเปราะ และก็ส้มผัก ผักดองนะคะ
อืมน่ากิน อืม อืมอืมอืมอร่อยสุด เผ็ดไปหน่อย
กินสิคะคุณมิว
เอ๋
คุณมิ้วทานสิครับ
อ่าค่ะ ไม่ล่ะค่ะ มิวไม่หิว อิ่มมากๆ
คุณมิวคะต้องทานนะคะบอสั้น
อ่ะ ก็ได้ คำสองคำก็พอ
ดีค่ะ
อ๋อ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เป็นไงครับ
ก็อร่อยดีค่ะ
ผักค่ะแก้เผ็ด ส้มผักเพิ่มรสชาติการกิน
อืมอืมเอามาเอามา เธอก็กินสิ ยืนเชียร์อยู่ได้
อ่าได้เลยค่ะ อุ้ย สีอีแลบแซบอีหลีค่ะ นี่จ้ำแจ่วปึ๊บปึ๊บตามด้วยส้มผัก
น้ำน้ำหนูหิ่น น้ำหน่อยเร็วๆ
น้ำค่ะ น้ำส้มคั้น น้ำบักนาวก็มี น้ำเปล่าๆก็มี เซิ้นค่ะ โอ้ ขนาดบ่อยากกินปลาร้าได้คันเนี่ย เกลี้ยงเลย แซ่บหลายบ่คะ
พูดมากน่ะ เอาฝรั่งมากินกลบกลิ่นหน่อยไป เอ้ย
เป็นอีหยังคะ
ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
ไปไสคะ อือโอ้เซิ้นตามสบายค่ะ
อุ้ยท้องเสีย จูดๆเลย จื๋ยมาอีกแล้ว ปลาร้าสับไอ้หนูหิ่นแน่ๆ เอ้ย มาอีกแล้ว
อ๋อแสบแสบแสบเมื่อไหร่จะหมดแม็กเนี่ยสิบรอบแล้ว ชักเป็นห่วง ฮัลโหลคุณมิว ขอสายคุณมิวอุ้ยแสบ
คุณมิวบ่ว่างค่ะพี่ทอง เดี๋ยวมีแห้งแล้วค่อยโทรมาใหม่นะคะ คุณมิวกำลังพักฟื้นค่ะ เฮ้ คุณมิวคะน้ำเกลือค่ะฮักแท้แซ่บหลายบ่คะ
ขอบใจ ขอบใจจริงๆ หึ่มเพราะหลงเชื่อเธอนะเนี่ย